เดี๋ยวก่อนดิลูก
เปลี่ยนสะพายควาย ยอลูกยอ แม่หญิงลิซ่าของเรา
ขี้มูกควาย รอแป๊บนึงลูก
ขี้มูกใหญ่
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก่อน นี่ของเก่า
โอ้
เก่าแล้ว อย่าเพิ่งไปลูก เดี๋ยว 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 แป๊บนึง แป๊บนึง ใส่อ้อมหูไปครับ แล้วก็ วัดครับ หนึ่งฝ่ามือครับ โอ้โห พอดีเลย ไม่ต้องตึงมากครับ ไปไหนอะลูก ใจเย็น รอก่อน รอก่อน แล้วก็พัน พัน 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 พัน
หมอต้นของเรา หมอต้น
แม่ลิซ่าอาบน้ำบ้างนะลูกเอ้ย
ไม่มีใครอาบน้ำเลย
นู่น
อย่างเดียวเลย
นู่น อันนู้นเปลี่ยนแล้วแม่ออมสิน
นางออมสินเปลี่ยนแล้ว โอ้ย โอ้ย จะตก
ขี้มูกใหญ่ย้อย
ทำอะไร ถ้าเป็นควายคนอื่นทำงี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ของเจ้าของทำเองนะครับ นี่ควายเจ้าของเอง ถ้าควายคนอื่นต้องเอาใส่ซองนะครับ นี่ควายเจ้าของเองครับ ไป สวยงาม ไปลูก
เมื่อกี้ของสวน
สวยแล้วครับ
การเปลี่ยนสะพายควายง่ายๆ ของบ้านสวนมีตังค์
บ้านสวน
บ๊ายบาย